เราจะ ขยับ ขนาดของกระถางขึ้นมาให้โตสักนิดหนึ่ง เพราะว่าอันเนี้ย เล็กไปละแคบแล้วนะคะ หนูจะลองด้วยหินภูเขาไฟค่ะ เป็นเบอร์ที่อุดรูก้นกระถางได้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นก็จะลองด้วย เม็ดเล็กนะคะ ช่วยอุด ช่วยอุดรูเล็กๆนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะ เอาต้นนี้ออกจากกระถางเดิมค่ะ เนื่องจากว่าเป็นไม้ชำหน่อนะคะ รากน้อยมากทุกคนเห็นไหมคะ รากน้อยมากนะคะ ใส่ดินให้วางไม้ลงไปได้นะคะ จากนั้นเราก็จะวาง ลงไปแบบนี้ได้เลย คอนเซปต์นะทุกคน ต้องให้รากเนี่ยจมลงไปในดินปลูกนะคะ อย่าให้ลอยขึ้นมานะ อย่าให้รากลอยขึ้นมานะคะ ถ้ารากลอยเนี่ยไม้จะไม่ค่อยโตค่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว จากนี้นะคะเราก็จะใส่ ปุ๋ยละลายช้าลงไป ปุ๋ยละลายช้าดียังไง แคคตัสชอบกินอาหารแต่ไม่ชอบกินทีละเยอะๆนะคะ ชอบทีละน้อยๆ ปุ๋ยละลายช้านี่เหมาะกับแคคตัสค่ะ สักประมาณ สิบ เม็ดพอนะคะ จากนั้นใส่สตาร์เกิลจีกันเพลี้ยกันแมลงค่ะ สำคัญมาก แต่ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าใครแบบ อยากจะซื้อนะคะ ก็ เดี๋ยวนกกดเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวนกฝากลิงก์ไว้ให้ ไม่ใช่ร้านนกนะคะ แต่ว่าเป็นร้านที่นกแนะนำ ใส่ประมาณนี้พอค่ะทุกคน จริงๆ สตาร์เกิลจีเขาจะเป็นห่อๆนะคะ อ่า เยอะเลยเห็นไหม แต่นกเอามาใส่ขวดเพื่อความสะดวกต่อการ การใช้นะคะ เขี่ยๆนิดนึงค่ะ นี่ จากนั้นนะคะ เราก็จะโรยหินลงไปนะ หินที่ใช้เป็นหินแม่น้ำก็ได้นะคะ หิน หิน เอ่อ หินทั่วไปที่เราใช้ประดับ ต้นไม้ โรยต้นไม้ก็ได้เช่นกัน ขยับให้มันอยู่ตรงกลางนิดนึง อันนี้เราใช้หิน เขาเรียกว่าหินเม็ดกาแฟนะคะ เป็นหินแม่น้ำนี่แหละ แล้วเขาเอาไปทำให้เป็นสีดำๆ เงาๆแบบนี้นะคะ เพื่อความสวยงาม อ่า จากนั้นนะทุกคน อย่าเพิ่งรดน้ำค่ะ ต้นนี้นะคะ สักสามวันค่อยรดน้ำก็ได้นะคะ แคคตัสของเราก็จะสวยขึ้นมาแบบนี้ ได้กระถางใหม่แล้วก็สวยด้วยนะคะ อ่า นี่คือต้นโตที่เราขยับไซส์จากไม้ที่สมมุติว่าถ้าเรา ซี เอฟ มานะคะ เราก็จะได้ต้นใหม่แบบนี้